สวัสดีครับ มาพบกับผมปอจากช่อง Toyota How to เปิดตัวกันมาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหานะครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยก็คือวันที่ 21 สิงหาคมนะฮะ 12 วันพอดีนะครับ เรียกว่ายอดจองเนี่ยทะลุเป้าเกินเป้าที่ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์เนี่ยตั้งไว้อย่างมากมายนะฮะโตโยต้าเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเจ้า yaris Ativ ใหม่นะครับมียอดขายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์อยู่ประมาณ 3,500 คันต่อเดือน ซึ่งผมมองจากยอดขายณปัจจุบันนี้นะครับ 12 วันเนี่ยผมว่ายังไงก็เกินเป้าแน่ๆ หลายคนเนี่ยออกมาชื่นชมนะครับว่าการที่โตโยต้าเปิดตัวรถ yaris Ativ ใหม่ โดยใช้โมเดลนี้นะครับและออปชั่นพร้อมกับราคาขนาดนี้ถือว่าเป็นการปลดล็อกนะครับ คำที่บอกว่าโตโยต้าเนี่ยชอบกักขายแพงนะครับพอรุ่นนี้ออกมาเนี่ยคำพวกนี้เนี่ยหายไปหมดเลยนะฮะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ทำไมลูกค้าถึงให้ความสนใจเจ้า yaris Ativ เป็นอย่างมาก ในฐานะที่ผมเนี่ยสัมผัสกับลูกค้าอยู่หน้างานนะครับ ทุกครั้งที่ลูกค้ามาดูเจ้า yaris Ativ และทำเรื่องจองเนี่ยผมจะแอบถามเสมอครับว่าทำไมถึงเลือกเจ้า yaris Ativ รุ่นนี้ วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ตามมาดูครับ จากการที่ผมได้สัมภาษณ์ลูกค้านะครับที่ได้มาชมรถและได้มาจองนะฮะหรือบางท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจอง มีเหตุผลหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 เหตุผล ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจจองรถ yaris Ativ ใหม่ หรือให้ความสนใจเจ้า yaris Ativ ใหม่ ผมจะเริ่มที่เหตุผลแรกก่อนครับ ก็คือเรื่องของการดีไซน์ ลูกค้าที่มาชมรถมาจองรถเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า Toyota เนี่ยได้ออกแบบรถยนต์ได้สวยงามมากขึ้น ผิดจากในรุ่นอื่นๆ หรือรุ่นก่อนๆที่เคยออกแบบกันมา จนหลายคนแซวครับว่า Toyota เนี่ยจ้างทีมวิศวกรการออกแบบรถยนต์ทีมใหม่มาหรือเปล่า อันนี้ก็แซวกันแบบขำๆนะครับ แต่ว่ารถยนต์เนี่ย yaris Ativ ใหม่สวยขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกนะครับที่ออกแบบเป็นแบบ Fastback ซึ่งสวยงามนะฮะ แล้วก็มีการออกแบบภายในที่ดูพรีเมียม ดูหรูหรามากขึ้น ซึ่งฉีกแนวฉีกกฎของ Toyota มาเลย หรือสรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ คือลูกค้าบอกว่า รถมันสวยขึ้นทั้งภายนอกและภายในนะครับ รวมถึงลูกค้ายังบอกว่าตัวรถเนี่ยดูแล้วมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ฐานล้อนะครับมีการขยายฐานล้อให้ยาวมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้ฐานล้ออยู่ที่2เมตร62เซนติเมตรซึ่งมันทำให้ดูรถ กว้างขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นทุกมิติ ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยครับ เหตุผลที่ 1 คือดีไซน์ของตัวรถนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในที่ดูสวยและหรูหราขึ้น และรถดีไซน์ดูเหมือนกับใหญ่ขึ้นนะครับ และเหตุผลที่ 2 ครับ จากการสัมภาษณ์ลูกค้ามานะครับ ลูกค้าบอกว่าเจ้า yaris Ativ ใหม่เนี่ยเป็นรถที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบเสริมความปลอดภัย มากใส่มาจนแบบจุกๆ ซึ่งหาไม่ได้ในรถยี่ห้ออื่นในกลุ่ม Eco Car ครับ ผมจะพาไปดูครับว่าลูกค้าชอบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตัวไหนและระบบเสริมความปลอดภัยอะไรบ้างที่ลูกค้าชื่นชอบและมีอยู่ในแบรนด์โตโยต้าเท่านั้น ตามมาครับ ผมจะพามาดูอุปกรณ์ที่ลูกค้าบอกว่ามีอยู่ใน yaris Ativ เท่านั้นแบรนด์อื่นให้ไม่ได้หรือเขาไม่ให้มานะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือไฟหน้าฮะ ไฟหน้าของเจ้า yaris Ativ ทุกเกรดรุ่น ผมย้ำเลยนะครับว่าทุกเกรดรุ่นเป็นแบบ Full LED เต็มระบบนะฮะก็คือ มีไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำที่เป็น LED แล้วก็มี Daytime ที่เป็น LED ซึ่งมีอยู่ใน ทุกเกรดรุ่นนะฮะ มีแค่รุ่นเริ่มต้นเท่านั้นนะครับที่ไม่มี Daytime แต่ไฟสูงไฟต่ำรวมถึงไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ด้วย ก็เป็น ออปชันแรกนะครับที่ลูกค้าชื่นชอบ ส่วนออปชันที่2นะครับก็คือในเรื่องของล้อฮะ ลูกค้าบอกว่า yaris Ativ เนี่ยให้ล้อขอบ 16 มาเลยในทุกเกรดรุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็ 16 นิ้วนะครับลายนี้รุ่นท็อปสุดก็ 16 นิ้วลายนี้ ซึ่งลูกค้าบอกว่า เฮ้ยโตต้าเนี่ยให้มา 16 นิ้วเลยหน้ายางก็ 195 ด้วยนี่นะฮะซึ่ง แบรนด์อื่นในตลาดเนี่ย เขาไม่ได้ให้มาแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เทคโนโลยีหนึ่งออปชันที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ รวมถึงไฟท้ายครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไฟท้าย ไฟท้ายนี่ เป็นแบบ LED Light Guiding และเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้วย ซึ่งลูกค้าบอกว่านี่แหละนะฮะ Toyota ให้มาแค่เจ้าเดียวในตลาด แบรนด์อื่นไม่ให้นะครับ หรือแบรนด์อื่นยังไม่มี แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงมีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็น Toyota เท่านั้นนะครับ ที่มีเป็นแบรนด์เดียวในตลาดในกลุ่ม Eco Car นะครับ B Segment ก็เป็นที่ ชื่นชอบของลูกค้านะครับ จากการที่ได้สัมภาษณ์ลูกค้ามา และลูกค้ายังชอบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เจ้า yaris Ativ เนี่ย ยังใส่เซ็นเซอร์รอบคันก็คือด้านหน้า 2 จุดมาให้เลยนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ด้านท้ายครับ อีก 4 จุดรวมเป็นเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 ตำแหน่งเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนี่ นะครับ นี่ครับ ก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 6 ตำแหน่งนี่ นะครับเรียกว่าใส่กันมาแบบไม่กัก และแค่เซ็นเซอร์ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าบอกว่า โตโยต้ายังให้กล้องมองภาพรอบคันนี่คือกล้องด้านท้าย นะครับ ยังมีกล้องที่ติดอยู่บริเวณกระจกมองข้างซ้ายและขวา นี่ให้มาด้วยและยังมีกล้อง ด้านหน้านะครับ ก็เป็นกล้องมองภาพนะครับ รอบคัน นี่คือสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบเลยนะครับก็เวลาคุยกับลูกค้าลูกค้าบอกเอ้ยนี่แหละคือสิ่งที่อยากได้นะฮะควรจะใส่มาให้นี่นะฮะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าชม รวมถึงนี่ฮะ นี่ กล้องที่ติดอยู่บริเวณกระจกบังลมหน้านะครับจริงๆเราจะเห็นกล้องใหญ่ตัวนี้นะครับเป็น stereo camera นะครับ คู่หน้าและกล้องตัวนี้ครับ กล้องบันทึกภาพนะฮะกรณีเกิดอุบัติเหตุก็จะใช้กล้องตัวนี้ในการบันทึกภาพ ซึ่งมีมาให้ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบเอ๊ะแต่เจ้าตัวนี้ครับลูกค้าบอกว่า มันมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างครบเลย Adaptive Cruise Control นะครับก็ควบคุมความเร็วตามคันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับรวมถึงระบบเตือนก่อนการชนนะครับ PCS นะฮะให้เราแตะเบรกหากเราไม่แตะเบรกรถก็จะเบรกให้ แล้วก็ระบบ Lane Departure Alert เนี่ย เตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้อยู่ในเลนนี่คือสิ่งที่ลูกค้าบอกว่าโอ้โห นี่แหละคือเทคโนโลยีที่ฉันอยากได้หรือผมอยากได้นะครับและนี่ครับคือหน้าตาของสวิตช์ควบคุมของระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะระบบควบคุมความเร็วคงที่โดยสามารถปรับ ลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วตามคันข้างหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแบบ All Speed ซึ่งลูกค้าบอกเฮ้ย 600,000 กว่าบาทได้ขนาดนี้เลยเหรอแบรนด์อื่นเขาไม่เห็นใส่มาให้นะครับแต่มีอยู่ใน Yaris Ativ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งออปชันนะครับที่ลูกค้าชื่นชอบมากๆยังไม่หมดแค่นั้นครับลูกค้าบอกว่าชอบที่ Toyota ใส่ BSM นี่ BSM RCTA มาให้ด้วยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยที่ มีแล้วมันดีนะฮะมันช่วยเตือนเมื่อเราต้องการเปลี่ยนเลนแล้วมีรถอยู่ในมุมอับสายตานะครับก็จะช่วยเตือนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวารวมถึง RCTA ที่ช่วยเตือนเมื่อเราถอยรถออกจากช่องจอดแล้วมีรถวิ่งตัดท้ายรถเรานะครับก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเทคโนโลยีที่ ดีมากๆนะครับแล้วก็ใส่มาให้ในรถ B segment แบบนี้ก็ มันทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายเลยนะครับ และนี่ครับ คือหน้าจอเครื่องเสียงนะครับแบบจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วซึ่งลูกค้าบอกว่าเฮ้ยจอมันแบบ ใหญ่นะฮะดีไซน์สวย แล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนมีลูกเล่นเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับนี่วิทยุ Bluetooth นะครับ ก็เป็น หน้าจอเครื่องเสียงที่ลูกค้าบอกเฮ้ย แหมมันได้มาถึงขนาดไซส์ 9 นิ้วเลย นะฮะก็ลูกค้าชื่นชอบมากนะครับ เห็นแล้วก็เฮ้ยจอมันใหญ่เต็มตานะครับ และที่ลูกค้าชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือนี่ช่องต่อ USB นะครับ ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ตำแหน่งนะฮะเรียกว่าช่องต่อ USB เนี่ยให้มา 4 ตำแหน่ง ถือว่ามากที่สุดใน segment เดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบมากนะฮะ และที่เป็น ที่ชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับ จากที่ได้คุยกับลูกค้าก็คือในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าครับ พร้อมระบบ auto brake hold นะเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับ เจ้า yaris Ativ ของ Toyota เป็นรถรุ่นเดียวเท่านั้นในกลุ่ม B segment ที่ใส่เบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มาให้นะ600,000 กว่าบาทนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายเลยนะครับ และนี่ครับคืออีกหนึ่งออปชันที่ลูกค้าบอกว่า เฮ้ย นี่แหละที่พี่หามานานนะครับ ก็คือช่องแอร์ด้านหลังนะครับ เรียกว่าเป็นแบรนด์เดียวเลยในกลุ่ม B segment Eco Cafe 2 ที่ใส่ช่องแอร์ด้านหลังมาให้ เรียกว่าเย็นฉ่ำกันตั้งแต่ผู้โดยสารด้านหน้าผู้ขับด้านหน้ารวมถึงผู้โดยสารด้านหลังเลยนะฮะ ก็เป็นแบรนด์เดียวเท่านั้นที่ใส่มาให้ ซึ่งนี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งจุด ออปชันเล็กๆ ที่ลูกค้าบอกว่า เฮ้ย ทำให้พี่ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับ และเหตุผลที่ 3 ครับ ที่ลูกค้าบอกกับผมว่า นี่คือเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจมาดูรถ yaris Ativ และทำเรื่องจอง นั่นก็คือ เหตุผลด้านราคาครับ ราคาของเจ้า yaris Ativ ใหม่ตั้งมานะครับ ไม่ได้แพงกว่าคู่แข่งในตลาดเลย เผลอๆนะครับ อาจจะถูกกว่าคู่แข่งในตลาดด้วยซ้ำไป ด้วยกลยุทธ์การตั้งราคาของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมีความจูงใจนะครับ อยากมาดูรถนะครับ เราเห็นรถแล้วว่ารถมันสวย รถมันเทคโนโลยีดี แถมราคาจูงใจ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจมาดูรถและมาจอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจมาดูเจ้า yaris Ativ และทำเรื่องจอง จนทำให้ยอดจองทะลุเป้าครับ และผมขออนุญาตแอบกระซิบนิดนึงครับ สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจจองได้ง่ายมากขึ้นไปอีก ก็คือในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นครับ แน่นอนครับ รถใหม่เปิดตัวใหม่โดยธรรมชาติพวกเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแคมเปญส่งเสริมการขายจะน้อยมากๆ ถูกไหมฮะ แต่นี่ครับโตโยต้าเนี่ย อัดมาให้แบบเต็ม max เลยก็คือฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี รวมถึงดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 0.75% ฟังไม่ผิดครับ 0.75 ซึ่ง ต่ำมากๆนะฮะเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในบรรดารถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างรวดเร็วทำให้ยอดจองทะลุเป้าอย่างที่ผมบอกครับ และผมขออนุญาตเสริมนะฮะ ในเรื่องของ จุดเด่นของเจ้า yaris Ativ ใหม่ ที่ลูกค้าหลายๆท่านอาจไม่ได้พูดถึงแต่คิดว่าลูกค้าคงทราบอยู่ในใจอยู่แล้วนั่นก็คือในเรื่องของความทนทานด้วยความที่เป็นแบรนด์โตโยต้าครับเรื่องของความทนทานเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เราบอกว่าเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้เลยว่านี่คือเครื่องยนต์ที่มีความทนทานสูงนะครับรวมถึงเกียร์เจ้า yaris Ativ ใหม่ใช้เกียร์ของ Aisin นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิตเกียร์รถยนต์ที่มีความทนทานสูงและคันนี้แอร์ใช้ของ Nippon Denso ซึ่งให้ความเย็นที่ฉ่ำฉ่ำจนหนาวเลยนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากจะนำเสนอรวมถึงรถคันนี้เนี่ยมีการทดสอบแล้วครับว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยใช้งานจริงเท่าไหร่ตอนนี้หลายๆสำนักเนี่ยหรือหลายๆยูทูบเบอร์เนี่ยเขาได้ไปทดสอบจริงกันมาแล้วนะฮะโตโยต้าเคลมไว้ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นการทดสอบในห้องทดสอบนะครับขึ้น dyno สอบแต่ว่า ตอนนี้หลายยูทูบเบอร์เนี่ยได้เอาไปขับจริงแล้วซึ่ง เขาเอาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย มาบอกกันแล้วนะครับว่า 19 กิโลเมตรต่อลิตรหรือ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยสามารถทำได้จริงๆและก็ทำได้ง่ายๆไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบต้องมานั่งเค้นกันหรือต้องมาเกร็งข้อเท้ากันจนแบบ ข้อเท้าแข็งไปเลยนะฮะไม่จำเป็นทั้งนั้นขับแบบปกติเลย 19-20 กิโลลิตรทำได้จริงๆและมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สัมผัสกันนะครับก็คือในเรื่องของสมรรถนะของช่วงล่าง รุ่นนี้เนี่ยมีการอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหน้านะครับที่เป็น MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงหรือด้านหลังที่เป็นคานบิดนะฮะมีการเซตปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะครับใช้ร่วมกับรุ่นก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนะฮะช่วงล่างของรุ่นนี้จากการที่ผมได้ไปทดสอบด้วยตัวเองมาแล้ว บอกเลยว่าเป็นช่วงล่างที่ขับแล้ว สบายมากนะครับให้ความนิ่งของตัวถังนะครับให้ความนุ่มหนึบนะครับเข้าโค้งนะครับควบคุมได้อย่างมั่นใจด้วย feeling ของการปรับจูนพวงมาลัยมาใหม่เพราะฉะนั้นสมรรถนะผมบอกเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือการ ควบคุมนะครับ control ของพวงมาลัยเนี่ยทำได้แบบเนียบๆเลยนะฮะส่วนหลายคนที่กังวลในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเนื่องจากเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ NA นะฮะ 1,200 ซีซีไม่มีเทอร์โบเหมือนหลายๆแบรนด์นะครับลูกค้าอาจจะกังวลว่าเอ้ยอัตราเร่งมันจะดีไหมนะครับแต่ก็มีลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับที่เขาตัดสินใจได้เลยโดยที่เขาไม่ต้องไปทดลองขับเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์เพราะว่า เขาเคยใช้ 1,200 ซีซีของ โตโยต้า อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็น 1,200 ซีซีของแบรนด์อื่นมาอยู่แล้ว เขารู้ว่า 1,200 ซีซีเนี่ยสามารถขับขี่ไปไหนก็ได้ในประเทศไทยขอให้เป็นถนนลาดยางก็พอ ไม่ว่าจะไปเขาค้อนะครับ ขึ้นเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอนไปได้หมดนะครับ ด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีของแบรนด์ โตโยต้า หรือแม้กระทั่ง 1,200 ซีซีของแบรนด์อื่นก็ตามนะครับ เพียงพอแน่นอนนะครับ แต่ถ้าให้ไปเทียบกับเครื่องยนต์เทอร์โบแน่นอนอยู่แล้วครับ รถไม่มีเทอร์โบยังไงก็แรงสู้รถที่มีเทอร์โบไม่ได้ แต่นี่คือรถที่เอามาใช้งานจริงๆ รถบ้านนะครับ ไม่มีเทอร์โบแต่มีอัตราเร่งที่เพียงพอ มันก็ เพียงพอแล้วที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ใช้งานเป็นรถบ้านจริงๆ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ยอดจองของเจ้า yaris ativ นะครับทะลุเป้า ก็อยากให้มาลองดูรถกันนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลกันอยู่ก็มาดูรถจริงกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ลองมาทดลองขับดูนะครับ ผมว่านี่คือ 1 ตัวเลือกนะครับที่คุ้มค่ามากที่สุดในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดได้รถที่มันคุ้มค่าสุดๆ ทั้งสวยภายนอกภายใน ทั้งออปชั่นจัดเต็มความปลอดภัยจัดเต็ม แถมระดับราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับ ก็น่าจะเป็นรถที่ตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ในรถ yaris ativ กัน พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ